ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Steel Sport ครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับข่าวสารทีมชาติไทยครับที่กำลังจะแข่งในศึกชิงแชมป์อาเซียนนะในรอบรองชนะเลิศครับนี่คือนี่คือนัดที่สองนะที่ไทยเจอกับฟิลิปปินส์นะเราก็แพ้กับฟิลิปปินส์สองต่อหนึ่งในนัดที่แล้วนะเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเนี่ยน่าเสียดายเหมือนกันครับเพราะว่าเราเนี่ยพลาดนิดเดียวในช่วงนาทีสุดท้ายนะในช่วงต่อเวลาแล้วก็สถิติห้านัดหลังสุดเนี่ยเราเนี่ยชนะไปสามครั้งนะเสมอหนึ่งครั้งแล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยชนะเราแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะ ชนะหนึ่งครั้งนี่คือในนัดล่าสุดเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเราก็เพิ่งแพ้กับฟิลิปปินส์เป็นครั้งแรกในในรอบห้าสิบสองปีนะ คือเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเหนือความคาดหมายมากแล้วก็ ไม่น่าเชื่อครับว่าไทยเราจะมาเสียในนาทีที่ไม่น่าเสียคือเสียนาทีสุดท้ายนะช่วงต่อเวลาเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าสู้ยากมากๆนะ ซึ่งกฎเกณฑ์ในแมตช์ครั้งเนี้ย กฎเกณฑ์มันก็คือไทยเราเนี่ยต้องยิง ให้เยอะนะครับยิงให้เยอะแล้วก็ต้องยิงนำฟิลิปปินส์เนี่ยสองลูกขึ้นไปเท่านั้นนะครับแล้วก็ห้ามให้ฟิลิปปินส์เนี่ยยิงเข้านะถ้าถ้าเรานำฟิลิปปินส์ หนึ่งศูนย์ ก็จะเสมอ สองสองนะถ้าเรายิงขึ้นนำฟิลิปปินส์สอง สองต่อศูนย์แล้วก็จะนำเขา สามสอง นะครับ บวกกับผลประตูที่เขายิงเราในนัดที่แล้วด้วยนะ แล้วก็ถ้าฟิลิปปินส์ยิงเราเข้าหนึ่งลูกเนี่ยเราก็ต้องยิงให้มันเยอะกว่า ฟิลิปปินส์สองลูกครับเหมือนถ้าเรายิงขึ้นนำ หนึ่งศูนย์เขามาเขาจะเขามาตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง เนี่ย ฟิลิปปินส์ก็จะนำอยู่ สามสอง นะ ถ้าเรายิงนำเป็น สองหนึ่ง ฟิลิปปินส์มาตีเสมออีก สองสอง เนี่ยเราก็ต้องยิงให้มันเราต้องยิงที่ฟิลิปปินส์ให้ได้สี่ลูกนะครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าฟิลิปปินส์ตีเสมอเราได้เนี่ยทางแต้มของฟิลิปปินส์เนี่ยมันจะบวกทางประตูที่ฟิลิปปินส์ยิงเราเนี่ยมันมันจะเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยชนะเรา สองหนึ่ง ใช่ไหม เราต้องชนะฟิลิปปินส์สองลูกขึ้นไปเท่านั้นแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราต้องห้ามให้ฟิลิปปินส์ยิงประตูเราเข้าแม้แต่ลูกเดียวเพราะว่าถ้ายิงเข้าลูกนึงแล้วก็ต้องยิงขึ้นไปอีกสองลูกยิงเข้าอีกลูกก็ก็จะยิงขึ้นไปอีกต้องเราต้องยิงให้มันเยอะกว่าฟิลิปปินส์สองลูกขึ้นไปนะผลต่างต้องเป็นสองประตูเท่านั้นนะครับถ้าต่ำกว่านั้นนี่ตกรอบนะไทยไม่ตกรอบก็จุดโทษนะครับ คือเป็นอะไรที่ได้ว่าเนี่ยมันเสียเปรียบมากๆนะถ้าฟิลิปปินส์กับเราเสมอเสมอกัน สองสอง เนี่ยผลต่างประตูก็จะเป็นเอ่อ ฟิลิปปินส์ก็จะได้สี่นะครับส่วนไทยเราจะได้สามนะ สี่สาม ฟิลิปปินส์จะเข้ารอบถ้าเราเสมอกันกับฟิลิปปินส์สองต่อสองนะแต่ถ้าเราชนะฟิลิปปินส์ สามสอง เนี่ยจะเตะจุดโทษนะครับเพราะว่าเราตีเสมอได้แล้วไงเพราะว่า ถ้าฟิลิปปินส์ยิงลูกที่สองเข้าอีกเนี่ยมันก็จะเป็นประตูที่สี่ของของเขานะครับ ในในผลต่างรวมประตูของเขานะเราเนี่ยเสียเปรียบเขาอยู่สองลูกนะครับถ้าเรายิงเข้าหนึ่งลูกเนี่ยแปลว่าเสมอนะ ยิงอีกสองลูกนำสองนำสองสองประตูเนี่ย เราก็จะชนะผลผลต่างประตูรวมเราก็จะชนะเขาได้แต่ถ้าเขาแต่ถ้าเขาตีไข่แตกเนี่ยมันจะซวยแล้วครับ คือ เราต้องอย่าโดนฟิลิปปินส์ยิงเกินสองลูกนะถ้ายิงถ้าเราโดนฟิลิปปินส์ยิงเกินสองลูกเนี่ย เราจะเสียเปรียบทันทีครับในแมตช์ที่เราจะต้องเจอกับฟิลิปปินส์นะผมว่านั่นเนี่ยไทยเราต้องชนะเท่านั้นแล้วก็ต้องถล่มฟิลิปปินส์นะครับ ต้องถล่มเท่านั้นแล้วก็ต้องบุกต้องบุกฟิลิปปินส์ให้เยอะที่สุดเท่าที่เท่าเท่าที่เราจะทำได้นะเท่าที่เราจะสามารถยิงเขาได้นะ นี่คือบทสรุปครับของข้อมูลที่เรานำมาให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบกันนะสำหรับนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอ และก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะ แล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกัน ถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะ ซึ่งผมจะขึ้น รวบขึ้นอะไรให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่ที่จะซื้อสินค้านะครับ ที่ทางช่องเราเนี่ยแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับสามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิป แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ย เว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะ ให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะ จากแอป Lazada นะ